สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมา ตอบคอมเมนต์เพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ เขาบอกว่า ซื้อมาสินค้าเพิ่งสั่งนะครับ วัดที่ไหนก็เจ็ดหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งวัดโดนไม้เปียกหน่วยยังเป็นเจ็ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ระบบแบบนี้นะครับ ราคาถูกๆแต่ใช้ได้จริงนะครับ บางคนใช้ไม่ถูกนะครับ ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะครับ ถ้าเราแกะกล่องออกแล้วเราเอาเอาเอาไปจิ้มเลยนะครับ ต่อให้เราไปจิ้มที่ไหน มันก็มีค่าเป็นเจ็ดอยู่ดีนะครับ เนื่องจากมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองปุ่มนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มซ้ายตัวนี้เลื่อนมาซ้ายปั๊บเนี่ย มันจะเป็นวัดค่า อ่า เปอร์เซ็นต์ธาตุอาหารที่อยู่ในดินครับ ว่าปุ๋ยเราใส่มากใส่น้อยขนาดไหน มันจะบ่งบอกนะครับ เราเลื่อนมาตรงกลางนี้นี่ก็คือปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนเลื่อนมาทางขวานะครับ เนี่ยแบบนี้ มันจะวัดค่า pH ของดินนะครับ คำว่าเครื่องวัด pH ดินนะครับ ต้องวัดดินเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปวัดอย่างอื่นนะครับ ไปวัดพวกแกบเผาพวกดินปลูกที่อยู่ในถุงก็ไม่สามารถที่จะวัดได้ต้องวัดค่าดินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเนี่ยปักลงมาสองในสามนะครับ ดินเรามันต้องมีความชุ่มชื้นนะครับ เปียกสองในสามนะครับ นี่ฮะสองในสาม มาดูนะครับ เราเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือ ถึงรอบที่จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นถึงสีแดงๆเนี่ย แสดงว่า เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ แดงๆเนี่ยใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาทางขวานะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ pH อยู่ที่ หกจุดห้า พอดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ นี่คือวิธีการใช้เครื่องนะครับ เราต้องวัดดินเท่านั้นนะครับ เราห้ามไปวัดอย่างอื่นนะครับ นอกเหนือจากดินนะครับ ไปไปไปวัดอย่างอื่นนี่คือ ถ้าไม่ขึ้นเลขสามก็ขึ้นเลขแปดนะครับ ถ้าเราไปวัดอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ดินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ